Hey, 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 your lips.
ตอนนี้กำลังอยู่จุดรวมพลที่ปั๊มลม เหลืออยู่สองคนแล้ว
ครับ
น้องกับพัชรียังไม่มา
ครับ คนบ้านใกล้นะครับ
แถวนี้แหละสองคนนี้แต่ยังไม่มา
เจ๊น้อง
คนบ้านใกล้มาแล้ว เรามาแล้ว
อ๋อนี่บ้านใกล้เหมือนกัน
ถ้าไปรถเมล์
เดี๋ยวรอสักครู่
เราจะไปที่ไหนกันครับ
อ๋อเราจะไปเขาใหญ่ปากช่อง
โอเคโปรแกรมแรกคือสถานที่
เซเว่น
โอเค พี่ไปเข้าห้องน้ำเถอะ ไปเชิญไปปลดทุกข์
บ้านชายน้ำ
ที่
ปากช่อง
โคราชอ๋อไป
ปากช่อง
เรามาดูฝั่งชายกันบ้างนะครับ
ตลาดน้ำกลางดงเหรอ ที่ไหนอ่ะโคราชอ่ะ
สี่สิบสี่ ท่อนบนมันก็พอดูแล้วครับตอนล่างบ้านน้ำท่วม
น่ารักดีอ่ะ เห็นแบบมันมีร้านมีอะไรน่ารักน่ารัก
นี่คือยานพาหนะที่เราจะใช้เดินทางนะครับในการทัวร์ปากช่องครั้งนี้
ตลาดน้ำ
Big Mountain
วิ่งน้ำเพชร
เขาใหญ่ <laughs> วายเขาเรียนอิง
ว่าอิงสอง
เขาสอบอิงสองไปแล้ว ครับเราก็พร้อมตะลุยกันแล้วนะครับ
เฮ้ยต้องสบายดีว่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
I believe in you like a virgin, you're Madonna, and I'm always gonna wanna blow your mind.
ครับตอนนี้ก็บรรยากาศบนรถนะครับ เราเดินทาง
ทำไมรถขับรถถอยหลัง
แล้วพัดจะใส่อะไร
กำลังเดินทางออกจาก ตัวกรุงเทพนะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปที่ ไปที่ไหนดี สระบุรีนะครับคิดว่าจะกินข้าว
ปัตตานี ไม่เห็นหน้ามึง
โอ้พัด
เห็นแต่โครงหน้ามึงเมื่อกี้
ทางโน้นไปตามภาพ แสดงมันไม่ได้อย่างนี้ เอาไว้พี่ปู
ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปถึงสถานที่กินข้าวแล้ว มาต่อกันครับ ว่าคาราโอเกะด้วยครับ
In fact, there's nothing I can't be. I want the world to see you be with me. Hey, soul sister, ain't that Mister Mister on the radio? Stereo, the way you move ain't fair, you know. Hey, soul sister, I don't wanna miss a single thing you do tonight. Hey, soul sister, I don't wanna Miss a single thing you do tonight. Hey, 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 tonight.
ก็ตอนนี้ครับเรามาถึงที่ บ้านไม้ชายน้ำ
อ๋อภาพมันไม่เคลื่อนเขาบอกว่า
ซึ่งบริการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ตั้งแต่ทางเข้าเลยครับ เขาบอกเขาบอก นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ ฮะ
ดูดิร้านเขาหายไปตั้งแต่ เหลือแต่หลังคา
ก็น่าเห็นใจอะนะ กูรู้เรื่องอะไรไหม ไม่รู้เลย โปรแกรมต่อไปเราจะไปไหนกันครับ
อืมปาริโอก็ไปไม่ได้ฝนตก
ครับ
แล้วจะไปไหนได้
ครับ ที่พัก
ที่พักก็ต้องหลังเที่ยง
ก็
ลองไปแบบน้ำผุดก่อนไหม
คอน
น้ำผุดก็ฝนตกก็ดิ
น้ำผุดมันเป็นบ่อเล็กๆอ่ะมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
ชัวร์เปล่าน้ำปลา
อืมใช่
ลองแวะไปดูไหมล่ะ
ตอนนี้มีปัญหาครับ
จ้างเต้ขนมปังโต๊ะสิบเอ็ดชุดนึงนะ
มีปัญหากับตังค์สิบบาทครับเจ๊น้อง
อยากดูอะค่ะว่าแบบ เป็นยังไงบ้าง
แหมคนเมืองกรุง
แน่นอน สิบบาทได้แค่นี้ค่ะ
เอาจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
มันช่างมหัศจรรย์อะไรเช่นนี้ โอ้พระเจ้าจอร์จ
รู้บอกคนในบ้านเขาทำอะไรกัน เออ ส่องเข้าไปข้างในนะคะ
เขาปิดพี่ปิดหรือเปล่า
ปิดปิดปิดอยู่ แล้วไงต่อ
เครื่องมันเสียแล้ว เกิดอะไรขึ้นไหม บางทีต้องหยอดสิบบาทใช่ไหม
ใช่แล้ว
สงสัย
นี่มีคนให้ข้าวหมาด้วย
คนตำข้าวจะขี้เกียจครับวันนี้
ทำไม
เขาไม่ทำงาน
นี่มันให้ข้าวไก่
เอาก็คนนี้ไง
อ๋อ ไม่มีตังค์สิบบาทหยอดไง
บ้าเขาทำงานกันแล้วไม่กันเลย นี่มัน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
อ้าวพวกเนี้ยทาสเนี่ยเจ้าบ้านไม่รู้จักเหรอแก
ผมว่าเขามีหลายคู่เช โอ้ยนี่เคยเป็นทาสมาก่อน
อืมทาสนี่ต้องทำงาน เจ้านายก็ต้องอยู่ในบ้านอยู่ดี ไปดูฝั่งนั้นเห็นแต่ขาเห็นปะ
ไอ้ตึ๊บตึ๊บนี่คือเขาเรียกวิธีสัมผัส
เราจะยังไงกันต่อครับมันมีแค่นี้
กินกาแฟ
ปะไปเอากาแฟเถอะปะ
แล้วก็เราก็
งั้นเชิญติดตามชม ช่วงต่อไปแล้วกันนะครับ
For me. Don't wanna wait another day without you.
ที่นี่กองทัพสนาม
ต่อไปนะคะก็ไปปาริโอ
ริโอ ไปทำอะไรครับ
ถ่ายรูปแต่ว่า
ได้
ฝนไม่ถ่ายรูปไม่ฝน
นี่คือคณะครับ ซึ่งตอนนี้เราออกมาจาก ที่ผมเจ็บมาเยอะ บ้าน บ้านไม้ชายน้ำแล้วนะครับ ซึ่งสถานที่สวยมากนะครับแต่ว่าการให้บริการนี้
สวยมาก
ห้าดาวครับเรื่องความความห่วย จำเนื้อไม่ได้ ขอคุณนิดนึงได้ไหม เดี๋ยวเราจะไปปาริโอนะครับเชิญชมคลิปต่อไปได้เลยครับ
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน ไก่ย่างท่าช้าง ตอนนี้กำลังจะสั่งของอร่อยของเมืองโคราชก็คือ ผัดหมี่โคราชแล้วก็ไก่ย่างท่าช้างนะคะ
ไหนมาครับขอดูเมนู
แล้วก็ส้มตำเอามาสั่งไปแล้วเหรอ
ถ้ายังไม่สั่งเดี๋ยวจะได้มาใหม่ อ๋อยังก็ได้
มันมีคนอะไรวะเนี่ย
อ่าคิดไปเลยเมนู มี อ่ะ ผิดเองก็ได้นะ
ใครไม่กินปลาร้ามั่ง
มีนี่คนเดียวเพราะมันเป็น
เฮ้ยกินพูดเล่น
อ่า
หน้าอย่างเงี้ยนะ
ไม่ไม่กินแบบเป็นตัวตัวแต่กิน
ก็สั่งเป็น
กินใส่กับพวกส้มตำพวกอะไรนี้ได้
สั่งตำโคราชปะล่ะตำไทยใส่ใส่ปลาร้า
ที่เคยเห็นแบบที่มันแบบ โอ้ย
ฮัลโหลค่ะ
เห็นอะไร
ฮัลโหล
แต่ที่มันมีหนอนตาม
อ๋อพี่เคยเห็น
เออผมก็เลยแบบอืม
ฮัลโหลโทรหาใครคะ
กี่ที่ครับ อันนี้คือเด็กเสิร์ฟนะครับอาจจะคุ้นๆว่าเป็นไอทีเราไม่ใช่ น้องคนนี้ เสิร์ฟหล่อมาก ใช่
อ๋อ หอยกูก็ใครวะนั่นเบอร์อะไรวะเนี่ย
เสียง เสียงเสียงเข้าวิดีโอ มึงพี่อีหอยเต็มๆเลย
กูไม่รู้เบอร์ใคร
ครับแล้วเราก็จะมารับทานอาหารกันต่อเลยนะครับต่อไป
เอารถมา
เราก็จะไป
ร้าน
พาริโอ
ปากอ่ะ
แล้วเข้าที่พักนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไป
เอารถอะไรคัน
We'll be safe and sound. Reach for me. Reach for me.
เสียตังค์ครับเมื่อคืน แต่ก็มาช่วยงาน
โอ้
ก็มันเสียนะสองร้อยกว่าบาท
โห จริงๆแล้วเล่นไม่เป็นนะคะมีคนสอนอีกทีนึง
ใครครับ
เสียไป
พี่ปู
เออ
เออ เล่นไม่เป็นเนี่ยแหละได้ เมื่อคืนเขาก็เพิ่งหัดเล่นนะ ได้เสีย
เล่นเหรอเนี่ย
วันนี้เราจะไปไหนกันครับพี่น้อง
โอ้ no idea เลยว่ะ
ปาริโอ
ก็ไป เอ่อที่ไม่ได้ไปเมื่อวาน
แล้วก็
จริงๆเราออกไปนี่เราจะเจอฟาร์มโชคชัยก่อนปะ
เราไปเดินเอาเลทปะ
อ๋อยังมีตังค์เดินเอาเลทอีกเหรอฮะ
นี่ก็ได้เมื่อคืนนี่แหละ
นี่คือค่ารถตู้ค่าน้ำมันยังไม่ได้จ่ายเลยนะเนี่ย
นี่ นี่กระเป๋าตุงกระเป๋าตุง พี่รถตู้รับบัตรเปล่า ไปอาบน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วครับ เดี๋ยวออกเดินทาง
ข้างล่างยังไม่ตื่นใช่ไหม
บ๊ายบาย
Look at what I say.
ก็ออกจากที่พักแล้วนะครับ จะมุ่งหน้าไปยังปาริโอ ผ่านวงเวียนมาแล้วนะครับ
ตอนนี้กำลังขึ้นรถค่ะเพราะซื้อลูกชิ้นกับอันนี้แล้วน้อยนาน้อยนา
โอเคแถวบ้านเรียกบักเขียบ คือครับพี่ครับ
เดี๋ยวมือเปียกครับ
อ๋อครับ
ก็วางไว้แถวนั้นแหละ
พี่กินข้าวเช้ายังครับ
กินแล้วเหรอยังไม่กินเลย
ไม่ได้กินเลยค่ะ ไม่ข้าวต้มค่ะ
งั้น
ไม่ทานข้าวต้มว่าตื่นสายไม่ทานอาหารเช้า
เพราะว่า
เพราะว่ามัวแต่ตีแตกอยู่ตีแตก
ตั้งแต่บ่ายสาม
ที่แตกคืออะไรครับ คือการ
มัวแต่รอให้ต้มแตกค่ะต้มไม่ยอมแตกสักทีเช้ามากเลยนะคะต้ม
ขนาดไม่แตกก็ก็ได้สองสามร้อยอยู่นะ
ใครแตกเป็นคนสุดท้าย
ไอพัด
วางไว้
ได้นอนเพราะไอพัดนะเมื่อคืน
มันจะติดว่า
นี่ไป To a man for a friend, all the channels that have broken down. Now you bring it up, I'm gonna ring it up just to hear you sing it out. Step from the road to the sea to the sky, and if you believe what
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ปาริโอกันแล้วนะฮะ
มีฝนปลาย
แต่ก็มีละอองฝนปล่อยๆนิดนึง ซึ่งไม่ใช่ประเด็นนะฮะ
หมุนได้ไหมเนี่ยกูว่ามุมนี้ไม่สวยเลย
ใช่
ไม่สวยแต่ถ่ายเป็นหลักฐาน
เนี่ยต้องมีบอดี้การ์ดครับ ในการสีเขียวกล้อง <laughs> โอ้โหเนี่ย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 พี่ไปยืนตรงมุมเนี้ยแล้วก็ถ่ายเข้ามุมเนี้ย เนี่ย ซอกตึก เนี่ยครับ นี่คือปาริโอ
ตรงไปกับเขา
แล้วทำไมกูต้องไปยืนตากฝนด้วยเนี่ย เดินสิคะเดิน
โอเคครับ จบการรายงานของคลิปมาเที่ยวปาริโอแต่เพียงเท่านี้ครับ
In between the cover of another perfect wonder where it's so white as snow. Running through the
เป็นครัวที่การทำงานแบบเนิบมาก
มึง มึงไม่ต้อง opinion คือมันยาย
ความคิดเห็นส่วนตัวสุดๆ
ไม่ต้องแสดงความคิดเห็น
โอเค เป็นครัวที่
positive thinking เลยนะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมากินขาหมูเยอรมันกัน
โอเค
เปรียบเทียบซิอร่อยเหมือนลงเบียร์เปล่า
นี่ครับ เอ้าเหมือนโรงเบียร์เปล่า สั่งเบียร์ยัง
ลงเบียร์อร่อยกว่า
อ่ะ
เหมือนโรงเบียร์ ถ้าจะเปรียบเทียบกับโรงเบียร์ก็ต้องสั่งเบียร์ดิ
power หนึ่ง power หนึ่ง
เอามากินก็ได้
อันนี้มือกล้องครับ
ก็หา
มือ อันนี้เป็นกล้องมือหนึ่งของ ของไอทีเด็กสองครับ ไปเก็บภาพที่
ฮะ
ที่ปาริโอ
ไม่ถูกนะ
คือกูไม่ได้อยากเป็นหรอกนะแต่พวกมึงบังคับกู
กูจะเป็น ตำแหน่งไม่เอา ให้พี่ปูทำหน้าที่ให้หน่อย
เป็น เอางี้กันเป็น เป็นมือกล้องอิสระ นักกล้องอิสระ นักถ่ายภาพ
พี่ปูบอกกูได้แค่อิสระเหรอ
ไม่อิสระเลย
กูงงนะก็ได้
อย่ามาพูดเลย
โดนบังคับ
นั่งกล้องจบ
เออ
พี่ พี่
กูไม่ได้อยากถ่าย
พี่ได้ตังค์เท่าไหร่
นะ
ได้ตังค์เท่าไหร่
สองร้อยกว่าบาท
โอ้ สุดยอด นี่คือคนที่ได้ตังค์นะครับ เล่นตีแตกครั้งแรก
แรก
เต้ ได้เท่าไหร่ครับเมื่อคืน สี่ร้อยครับ ได้หรือเสีย เสีย
เสีย
อันนี้เราไม่ต้องการจะตอกย้ำซ้ำเติม คนนี้ครับ ได้หรือเสียครับ